อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้นะคะเราจะมาทำตะมารีนกันนะคะอ่ะ วันนี้เราจะมาทำต่อนะคะก็คือเราจะมาทำให้เสร็จนะคะข้อที่หกถึงข้อที่สิบนะคะข้อที่หกกันเลยนะคะข้อที่หกนะคะอากาลัตอากาละอากาลาติตอลิบะตุลเมาซะอากาลัตตัวนี้นะคะเป็น บินะนะคะเป็นฟิยะนะ ตอลิบะตุอัตตอลิบะตุเนี่ยอยู่ในสภาพรอฟนะคะถูกรอฟด้วยกับสระดอมมะ อัลเมาซานะคะอยู่ในสภาพนัสนะคะแล้วก็ <coughs> ถูกนัสด้วยกับสระฟัตฮะนั่นเอง อ่า ข้อที่หกนะคะ อากาลัตเป็นบินะนะคะ อัตตอลิบะตูนะคะอยู่ในสภาพรอฟนะคะถูกรอฟด้วยกับสระดอมมะ แล้วก็อัลเมาซานะคะอยู่ในสภาพนัสนะคะก็คือถูกนัสด้วยกับสระฟัตฮะนั่นเอง อ่าต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่เจ็ดกันดีกว่าข้อที่เจ็ดนะคะลันตะกูมาคอดีจตุฟิลฟีนาอีลันนะคะเป็น บินะ ตากูมานะคะตากูมาเนี่ยก็คืออยู่ในสภาพนัสนะถูกนัสด้วยกับสระฟัตฮะคอดีจานะคะอยู่ใน อยู่ในสภาพรอฟนะคะก็คือถูกรอฟด้วยกับสระดอมมะฟีนะคะเป็นบินะอัลฟีนาอีนะคะก็คืออยู่ในสภาพคอฟถูกคอฟด้วยกับสระกัสรอนั่นเอง อ่าข้อที่เจ็ดนะคะลันนะคะก็คือเป็น บินะ ตากูมานะคะอยู่ในสภาพนัสนะคะก็คือถูกนัสด้วยกับสระฟัตฮะนะ คอดีจาอยู่ในสภาพรอฟนะคะ อ่ารอฟด้วยกับสระดัมมะ ฟีนะคะเป็นบินะนั่นเองแล้วก็อัลฟีนาอีนะคะอยู่ในสภาพคอฟนะคะถูกคอฟด้วยกับสระกัสรอ อ่าต่อมานะคะข้อที่แปดข้อที่แปดนะคะก็คืออัลมุฮันดิซู มีนัลยาบานีนะคะอัลมุฮันดิซูนะคะอยู่ในสภาพรอฟนะคะเพราะว่ารอฟด้วยกับสระดัมมะมินนะคะเป็น บินะแล้วก็อัลยาบานีนะคะอัลยาบานีเนี่ยก็คือ <coughs> นะคะถูกจักในสภาพคอฟนะคะแล้วก็ถูกคอฟด้วยกับสระกัสรอนั่นเองอ่าเขียนเลยนะคะข้อที่แปด อัลมุฮันดิซูนะคะอยู่ในสภาพรอฟ ถูกรอฟด้วยกับ สระดัมมะ มินนะคะก็คือเป็นบินะ อัลยาบานีนะคะอยู่ในสภาพคอฟนะคะถูกคอฟด้วยกับสระกัสรอนั่นเอง ต่อมานะคะข้อที่เก้านะคะข้อที่เก้าก็คือลันตะดริบัลอุสตาซะตุตอลิบะตันอ่าเห็นไหมคะลันเนี่ยเป็นบินะ <coughs> ลันเนี่ยเป็นบินะตะดริบะนะคะอยู่ในสภาพนัสนะคะ ก็คือนัสด้วยกับสระฟัตฮะ อัลอุสตาซาตูนะคะอยู่ในสภาพรอฟถูกรอฟด้วยกับสระดัมมะตอลิบะตันอยู่ในสภาพนัสนะคะถูกนัสด้วยกับสระฟัตฮะนั่นเอง อ่า ลันนะคะเป็นบินะนั่นเอง ตาดริบะอยู่ในสภาพนัสนะคะถูกนัสด้วยกับสระฟัตฮะ แล้วก็อัลอุสตาซาตูนะคะอยู่ในสภาพรอฟนะคะถูกรอฟด้วยกับสระดัมมะ ตอลิบะตันนะคะก็อยู่ในสภาพนัสเช่นกันนะคะก็คือถูกนัสด้วยกับสระ ฟัตฮะตอลิบะตัน อ่าต่อมานะคะข้อที่สิบนะคะข้อที่สิบก็คือตารจิอุลอุมมุมินัลมัดรอซะตีนะคะตารจิอูนะคะเป็น รอฟนะคะก็คืออยู่ในอยู่ในสภาพรอฟถูกรอฟด้วยกับสระดัมมะอัลอุมมุนะคะก็อยู่ในสภาพรอฟเหมือนกันถูกรอฟด้วยกับสระดัมมะ มินนะคะมีนามินก็คือเป็นบีนะอัลมัดรอซะตีนะคะอยู่ในสภาพจัรนะจัรด้วยกับสระกัสรอนั่นเองค่ะเขียนเลยนะคะตารจิอูเนี่ย ก็คืออยู่อยู่ในสภาพรอฟ ตารจิอู อัลอุมมูนะคะก็อยู่ในสภาพรอฟเหมือนกันมินนะคะก็คือเป็นบินะ แล้วก็อัลมัดรอซะตีนะคะอยู่ในสภาพจัรถูกจัรด้วยกับสระกัสรอนั่นเองค่ะ อ่า อันนี้เลยนะคะอีกรอบหนึ่งนะข้อที่สิบนะคะก็คือ ตารจิอุลอุมมุมินัลมัดรอซะตีนะคะตารจิอูเนี่ยอยู่ในสภาพรอฟถูกรอฟด้วยกับสระดัมมะอุมูนะคะอยู่ในสภาพรอฟถูกรอฟด้วยกับสระดัมมะมินนะคะก็คือเป็นบินะแล้วก็อัลมัดรอซะตีนะคะอยู่ในสภาพคอฟถูกคอฟด้วยกับสระกัสรอนั่นเองค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะการทำตามรีนก็จบเพียงเท่านี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์